สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเดือนพฤศจิกาครับทุกคน
แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับผมฟอร์ด-ฐิติพงศ์นะครับ
เป็นยังไงรอบนี้เราจะกลับมาเจอกับ
วันเกิดอีกหนึ่งครั้ง
วันเกิด
เรียกว่าเป็นงานประจำปีของผมเองครับ ปีละครั้งครับ ปีนี้ก็มาในชื่องานว่า FortasticFieldFest ครับ
ธีมมันเป็นยังไงคะน้องฟอร์ดปีนี้
จริงๆเริ่มมาจากเป็นลูกทุ่งก่อน เราอยากทำเป็นลูกทุ่งบ้างทำสนุกสนานบ้าง แต่ว่าเราก็ยังอยากมีความติดแกรมอยู่บ้าง เลยกลายเป็นลูกทุ่งบรอดเวย์ลูกทุ่งติดแกรม
ไอ้แสดงว่าฟอร์ดก็ถนัดลูกทุ่งไหม
ใช่ จริงจริงจริงอ่ะคิดว่าตัวเองถนัดมาตลอดจนพอไปเรียนร้องเพลงพอไปเรียนร้องลูกทุ่งจริงๆอ่ะเออมันยากมากมันละเอียดมากแล้วมันก็อันนี้ผมเรียนร้องเรียนร้องทุ่งประมาณสองสามครั้งก็รู้สึกว่ามันยังยากอยู่ดี แต่ว่าอยากทำไม่ได้ครับอยากอันที่มันเป็นลูกทุ่งที่เป็นลูกทุ่งจริงอ่ะอยากเก็บรายละเอียดให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆเหมือนกันครับงานลูกทุ่ง
เพราะเพราะอะไรแนวคิดนี้มันถึงเกิดขึ้นมาว่าเอ้ยวันเกิดปีนี้ฟอร์ดจะเฉิดฉายแบบม่วนจอยขนาดนี้
คือก็ช่วงหาธีมเลยครับแล้วมันน่าจะเกิดจากงาน Effort Graduate พอมันมีเครื่องเป่ามีอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีเสียงเครื่องเป่ามีอะไรแล้วรู้สึกว่าหรือหรือลูกทุ่งดีเพราะความลูกทุ่งมันไม่มีความแบบเครื่องเป่ามีไวโออะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคงั้นปีนี้เราทำลูกทุ่งดีกว่าก็เลยตั้งแต่ตอนต้นปีนั่นแหละคุยกับพี่ออร์แกไนว่าโอเคงั้นเราทำลูกทุ่งกันดีกว่าก็เลยเป็นลูกทุ่งตอนนี้ครับ
บวกติดแกรมขึ้นมาอันขยาย
ใช่คืออยากผมอะอยากทำให้เป็นลูกทุ่งที่มันมันแปลกใหม่ลูกทุ่งที่หาดูไม่ได้จากที่ไหนอะไรเงี้ยแบบถ้าถ้าเราทำลูกทุ่งก็อยากทำเป็นลูกทุ่งที่เป็นสไตล์ของเราลูกทุ่งที่มันประยุกต์แล้วก็ด้วยความที่เราอ่ะมี inter fan เยอะครับในงานในคาดว่า inter fan น่าจะเกินแบบหกสิบเจ็ดสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้เป็นลูกทุ่งที่ inter fan เข้าถึงได้ด้วยสนุกด้วยแล้วก็ยังเข้าถึงได้อยู่อะไรเงี้ย
ก็เลยเป็นบรอดเวย์มาใส่
นิดหน่อยใช่
มันเพิ่มความยากให้เราไหมคะฟอร์ด
เพิ่มความยากให้เราไหมยากครับหมายถึงว่าตัวตัวการทำโชว์ก็พยายามทำโชว์ให้มันสากลด้วยหมายถึงว่ามีความลูกทุ่งที่ยังสากลอยู่ด้วยเรื่องของชุดก็ต้องมีความลูกทุ่งแต่ก็ยังมีความสากลอยู่ด้วยทุกอย่างมันจะมีความสากลแทรกมาอยู่ตลอดรวมถึงการหยิบโชว์ต่างๆที่เราอยากเอามาใส่อย่างเงี้ยพวกโชว์ aerial ต่างๆที่เราโหนโหนต่างๆครับพยายามจะแทรกให้มันกลมกลืนไม่ไม่ประดักประเดื่องเข้าไปอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างความที่เรามี inter fan เยอะแบบเนี้ยลูกทุ่งความเป็นไทยลูกทุ่งของเราอ่ะฟอร์ดคิดว่ามันจะเข้าไปทัดใจแฟนๆ inter fan ของเราอย่างไรบ้าง
เอาจริงผมมองว่าดนตรีมันไม่มีกำแพงภาษาหมายถึงว่าดนตรีมันมันสนุกมันก็สนุกแหละหมายถึงว่าสำหรับผมนะดนตรีเขาไม่ได้ฟังเอาเข้าใจหรอกแต่ฟังที่มัน beat มันสนุกองค์รวมสนุกภาพรวมโชว์มันสนุกเราเลยเน้นที่อย่างน้อยสิ่งแรกที่ทุกคนมองมาเห็นคือโชว์ต้องสวยเวทีต้องสวยเพลงต้องโอเค sound ต้องโอเคเอฟเฟกต์มันต้องมีอย่างดีอย่างน้อยภาพที่มองจากตามันต้องดีแล้วส่วนประสาทอื่นๆความเข้าใจมันน่าจะเป็นส่วนหลังๆที่ทำให้เราโอเค ใช่
เราจะเห็นว่าทุกปีอ่ะฟอร์ดจะเพิ่มความว้าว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 ขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกปีพี่ฟอร์ดคิดคิดยังไงแล้วปีเนี้ยเราต้องแบบฝึก skill อะไรมากมายขึ้นขึ้นเยอะไหม
เป็นความยากในทุกปีครับหมายถึงว่าพอ เหมือนปีที่แล้วเหมือนกันจัด The Fortest Show ใช่ไหมครับก็แบบเฮ้ยปีนี้จัดใหญ่ขนาดนี้ปีหน้าทำไงต่อพี่ๆหลายคนก็จะพูดพอปีนี้จริงๆเราพอมันเริ่มช่วง process การครีเอทีฟจริงๆเราก็จะมีโอเคเพิ่มอันนี้ดีกว่าเพิ่มอันนี้จนแม้จนแม้แต่แบบกลางเดือนเนี่ยก็ยังเพิ่ม add-on หลายๆอย่างเข้ามาในโชว์มากขึ้นให้มันแบบ มีโชว์ที่มันอลังการมากขึ้นอย่างปีที่แล้วเรามีโหนเชือกไปหนึ่งโชว์สองโชว์อย่างเงี้ยแล้วใช้ skill เดียวคือ aerial step แต่ปีนี้ก็เพิ่มแบบ aerial ที่เป็น skill อื่นๆมาเพิ่มอีกสอง skill ให้มันอยู่ในโชว์นี้ด้วยครับให้มันเต็มขึ้นรวมถึง ปีนี้สำหรับครูที่สอนเพื่อเตรียมโชว์ครับผมใช้ไปหกท่าน เพื่อเพื่อโชว์ครั้งนี้แล้วก็มีเพลงยี่สิบเอ็ดเพลง
โอ้
ใช่แล้วก็มี guest สองท่านครับมีป๋าเอกเอกชัยครับมีป๋าเอกแล้วก็มีแม่ฮายอาภาพรครับ สองท่าน อยากให้แบบ เต็มที่รู้สึกว่าสองท่านเป็น เป็นหนึ่งในตำนานของประเทศไทยถ้าเรื่องเรื่องของเพลงเรื่องของลูกทุ่งเรื่องของความเป็นแบบ ไทยนิยมนี่คือสองท่านนี้ก็เป็นสองท่านที่เรานึกถึงแรกๆเหมือนกัน
ไปจีบมายังไงคะเพราะเขานี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆระดับตำนานของประเทศไทยของฟอร์ด
จริงๆป๋าเอกเนี่ย ถ้าเล่าจริงๆอ่ะคือเด็กๆผมอยู่ตรังใช่ไหมครับป๋าเอกเขาจะมี เอกชัยศรีวิชัยโชว์จะเป็นเหมือนทัวร์ไปเรื่อยๆผมจำได้ว่าศิลปินที่ผมไปดูท่านแรกคือป๋าเอกเนี่ยแหละครับแบบมาจัดแถวบ้านเป็นแบบลานวัดลานโรงเรียนอย่างเงี้ยไปดูกันแล้วคนใต้ชอบไปดูมากป๋าเอกก็ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าเราจะเชิญศิลปินใต้หรือศิลปินลูกทุ่งสักคนหรือศิลปินแนวนี้สักคนป๋าเอกเป็น guest ท่านแรกที่เรานึกถึงก็เลยเรียกว่าป๋าเอก คราวนี้ก็รู้สึกว่าโอเคเรามีฝั่งชายแล้วเราอยากมีฝั่งหญิงด้วยสักคนก็เลยลองนึกดูว่าฝั่งหญิงใครดีนะที่ที่เรานึกขึ้นมาแล้วแบบเข้าหัวเลยก็เป็นแม่ฮายครับรู้สึกว่าเชฟบะยังอยู่ในใจเหมือนว่าช่วง เป็น
นี่นึกไม่ถึงท่าเต้นแล้วเนี่ย
ใช่หลาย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 อย่างมันมันมันสากลแล้วเด็กรุ่นใหม่รู้จักด้วยครับเพลงแม่ฮายหลายเพลงยังยังคงอมตะแล้วก็ยังคงอยู่ในยุคนี้อยู่รู้สึกว่าโอเคแม่ฮายเป็นหนึ่งคนที่ทุกคนรู้จักเหมือนกันก็เชิญแม่ฮายเป็นหนึ่งท่านครับ
พี่ฟอร์ดลองแอบบอกซิว่าตอนโทรไปชวนแม่ฮายพี่ฟอร์ดยังไงแม่ฮาย
จริงๆผมไม่ได้เชิญด้วยตัวเองพี่พี่ organize เป็นเป็นฝ่ายชวนให้ครับแต่ว่าก็ก็บอกพี่เขาไปว่าทำไมถึงเป็นท่านนี้หน่อยพี่เขาเขาถามว่าอยากให้เป็นใครอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมก็เสนอชื่อไปเป็นท่านนี้ไหมครับหนึ่งแล้วพี่ก็ไปคุยให้
อันนี้เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะกับวันเกิดของเราประจำปีเนี่ย
ใช่ จริงๆผมเริ่มซ้อมมาเริ่มซ้อมมาเดือนถึงสองเดือนแล้วครับเริ่มซ้อมมานานแล้วเพราะว่าอย่างพวกอย่างที่บอกว่าเราเพิ่มพวกโชว์ aerial ต่างๆที่มันบินบินต่างๆเนี่ยเยอะซึ่งโชว์พวกเนี้ยมันใช้เวลาในการฝึกซ้อมนานแบบกว่าให้ร่างกายมันแข็งแรงให้ร่างกายมันชินกับพวกนี้แล้วก็เราต้องทำให้มันแบบเป็นหนึ่งเดียวกับเรามันอันตรายครับมันไม่ไม่ได้มีสลิง safe ไม่ได้มีอะไร safe อย่างเงี้ยเราขึ้นไปด้วยตัวเองใช่มันก็ต้องแบบเราก็ต้องมั่นใจแล้วก็มั่นคงกับพวกอุปกรณ์ต่างๆเหมือนกันเนี่ยครับก็เลยปีนี้ก็ใช้เวลาซ้อมมานานแต่ว่า ตอนนี้น่าจะเริ่มที่เข้าเดือนพฤศจิกาแล้ว ก็แน่นขึ้นคิวคิวว่างทุกคิวที่มีก็ซ้อมด้วยถ่ายซีรีส์ด้วยอีเวนต์ด้วยแน่นเลยครับสองสามเดือนนี้ไม่มีวันว่างสักวันเลย
นี่กำลังจะถามว่าเอาเวลาที่ไหนไปนอน
ก็ก็ได้นอนกลางคืนนั่นแหละครับแต่ก็หมายถึงว่าอย่างน้อยจันทร์อังคารพุธเนี่ยผมต้องให้คิวกองถ่ายแล้วต้องถ่ายซีรีส์แน่นอนแล้วพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็ ซ้อมซ้อมด้วยอาจจะมีอีเวนต์บินไปต่างประเทศบ้างสัก week หนึ่งแต่ว่า คิวซ้อมเนี่ย รอซ้อมตลอดหมายถึงว่าเมื่อไหร่ที่หายปุ๊บซ้อมเข้าเมื่อไหร่ซ้อมเข้าหมดเลยใช่
ถ้าถามถึงความพร้อมเรา กี่เปอร์เซ็นต์ละคะฟอร์ด
โอ้ยผมพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วให้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ จริงๆเริ่มซ้อมไปแค่ skill เดียวเอ้ยสอง skill เอ้ยสามสิ
อ่ะอ่ะ
สามสามหนึ่งอย่างที่พูดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างคือซ้อมร้องเพลงเพราะร้องเพลงนี่ละเอียดมากแล้วก็อีกอย่างคือ aerial ต่างๆครับซ้อมไปแล้วเหลือเต้น
อืม
เหลือเต้นแล้วก็อีกหนึ่งอย่างแล้วก็อีกหนึ่งอย่างสามอย่างที่ยังไม่ซ้อม
แสดงว่ายังมีอะไรที่ยังอุบไว้บอกบอกยังไม่ได้
ใช่อีกอีกอีกสองอีกหนึ่งอย่างคือเต้นแน่นอนเรามีเรามีหกเนาะครับเรามีครูร้องเพลงหนึ่งแล้ว
อ่ะ
เรามีครูที่เป็นครู aerial skill หนึ่งแล้วเรามีครูที่เป็นครูเต้นหนึ่งแล้วแล้วก็จะมี อีกหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเราที่เก็บไว้หนึ่งแล้วก็มีอีกหนึ่งเหมือนกันที่เป็นไฮไลท์ของเรานี่ห้าแล้วแล้วก็อีกมีอีกหนึ่งท่าน เป็นหกท่าน
เออ
ชุดเตรียมไว้กี่ชุดดีเนี่ย
แอบแอบแอบ spoil ไม่ได้แน่นอนนี้
ชุดเหรอครับ
คือมันมันมีทั้ง part ร้อง part เต้นอย่างนี้ถูกไหมพี่ฟอร์ด
ใช่ part ร้อง part เต้น part ร้อง part เต้น part performance part โชว์ชุดนี้เท่าที่คุยล่าสุดน่าจะประมาณสิบ ประมาณเกือบสิบห้าชุดเลยครับสิบถึงสิบห้าชุดเลยเยอะมาก
ต้องว้าวมากๆแน่ๆเพราะว่ามันมันมีบวกคำว่าติด
ใช่
glam ไปด้วยเนี่ยสิ
มีความเพชรถ้าเหมือนในโปสเตอร์เลยจะมีความเพชรเพชรหน่อยจริง
เพชรกี่ร้อยเม็ด กี่ร้อยเม็ด
ชุดในโปสเตอร์นี่คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของจริงจะเต็มกว่าในโปสเตอร์อีกประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็
แล้วคำว่าชุดติดดินแต่ว่าหน้าติด glam นี่ต้องทำยังไงมาฟอร์ด แฟนๆต้องทำยังไงมาไหนบอกสิ
<laughs> ก็ชุดติดดินไงครับแต่ว่าหน้าเราต้องสวยไว้ก่อนนะหน้าเราต้องจึ้งไว้ก่อนชุดไม่เป็นไรหน้าจึ้งพอใช่
และในส่วนของ part เต้น เป็นยังไงบ้างฝึกหรือยังซ้อมหรือยัง skill เรามันยังไงนะ
คิดว่าโชว์คงคงเป็นการคงเป็นคงเป็นการเต้นที่ ที่เน้น entertain แหละครับครั้งนี้ส่วนตัวผมนะ part เต้นคงเน้น entertain แต่ว่าคงไปเน้นที่พวกโชว์ advance ต่างๆมากกว่าพวกโชว์โหนเชือกพวกโชว์อะไรอย่างเงี้ยเพราะ พวกนี้ใช้ skill เยอะแล้วก็ต้องใช้เวลาฝึกเยอะใช่
พอพอบอกว่าเป็นลูกทุ่งอ่ะแฟนๆต้องนึกไปถึง skill ลูกคอเราละเอื้อนเราละ
นี่แหละอาจจะ
พี่ฟอร์ดลองเอื้อนให้ฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหมนี่มันจะเป็น
มีมีเพลง
ครับ
กับข้าว
ใหม่ที่ครู
กับข้าวครับกับข้าวมาเลย
เพลงที่ครูให้เราฝึกบ่อย
ถูกมีมีเพลงหนึ่งผมซ้อมเพลงนี้อยู่สี่ชั่วโมงเก็บทีละทีละใช้คำว่าทีละคำเลยอ่ะเพราะว่ามันยากมากเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เพลงนี้จะบทพูดไม่ได้แต่มีเพลงนี้ผมซ้อมไปแล้วขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ประมาณนี้หนึ่งเพลงที่เป็นเพลงไฮไลท์ของเราแต่ว่าเรามีหลายเพลงมากครับประมาณยี่สิบเอ็ดเพลงในโชว์นี้
เราคิดว่าโชว์ของเราปีนี้จะกินเวลาสักกี่ชั่วโมงดีพี่ฟอร์ด
ผมลองคำนวณเวลาแล้วประมาณสามชั่วโมงครับประมาณประมาณสามชั่วโมงรวมรวมโชว์ทั้งหมดคิดแต่คิดว่า late ไปก่อนสามแน่นอนอย่างเงี้ยพอจริงๆแต่สามชั่วโมงนี้คือเวลาแบบคำนวณในเครื่องคิดเลขแต่เวลาจริงอาจจะมีอะไรอุบัติเหตุบางอย่างที่มันอาจจะเออพามันไปไกลกว่านั้นอะไรเงี้ยหรือช่วงพูดคุยอย่างเงี้ยมันอาจจะเลยเถิดนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็นิดหน่อยแต่ถ้า fix ถ้า fix แค่เวลาโชว์เวลาก็จะประมาณไม่เกินสามชั่วโมงครับ
กำลังจะถามอยู่เลยเพราะว่าที่เคยดูโชว์ของฟอร์ดมาทุกๆปีเนี่ยก็คือจะมี part ที่แบบต้องพูดคุยกันด้วยเออพอมัน
ใช่ part นี้เนี่ยแหละครับ
พอมันเป็นธีมลูกทุ่งบรอดเวย์แบบเนี้ยมันจะแบบมันจะต้องมีอะไรเป็นพิเศษปะต้องแบบ
มี เรามีไฮไลท์อยู่ตรงกลาง ที่ที่ไม่ใช่แค่ที่ไม่ใช่แค่ร้องเล่นเต้น เราเป็นนักแสดงการแสดงก็ต้องมีอยู่ในนั้นด้วยอ่าเดี๋ยวเจอกันครับอยู่
อ่า
มันจะมันจะคล้าย
กลางๆโชว์
feel แบบละครเวทีไหมพี่ฟอร์ด
อุ๊ย
อุ้ย
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะคล้ายหรือเปล่าคล้ายๆก็ได้แต่ลองดูครับ สนุกสนุกปีนี้ปีนี้ผม เรียง list กันแล้วก็โอ้ ทำอะไรกันเยอะเกินไปหรือเปล่านะอะไร
แล้วแฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงกับการวันเกิดฟอร์ดปีนี้
ไม่ได้อะไรเลยกดบัตรมาแต่งตัวให้ ชุดติดดินหน้าติดแกรมเพียงพอครับรอบนี้มาเตรียมรับกับความสนุกเต็มที่ ได้เลยครับ
งั้นบอกกันหน่อยว่าเอ้ยเรามีบัตรแบบไหนยังไงกันบ้างพี่ฟอร์ด
อ่า ครับผมตอนนี้นะครับทุกคน Fortastic Feel Fest นะครับกดบัตรได้แล้วครับทางเว็บ KickStar นะครับราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับแล้วก็ทาง Event Pop นะครับทุกคนราคา แปดพันเก้าร้อย บาท สามพันเก้าร้อย บาทและ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับและที่สำคัญนะครับมี live stream หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับทุกคนที่ Event Pop นะครับ
ใครๆก็รู้ว่าฟอร์ดเป็นคนชอบชอบร้องเพลงฟังเพลงสำหรับคอนเสิร์ตนี้จะมีเพลงใหม่
ครับผม
มาเซอร์ไพรส์แฟนๆไหม
ยัง เว้ยเพลงเพลงใหม่ในคอนเสิร์ตยังไม่มีแต่ว่าตอนนี้กำลังทำเพลงใหม่เพลงหนึ่งเพื่อใช้กับซีรีส์อยู่
อืม
เหมือนกัน ใช่
ไม่มีก็ไม่แน่หรอก
ก็ไม่ทัน ไม่ทันผมพยายามแล้ว ไม่ทันจริงๆก็แต่อาจจะได้ยินเพลงต้องเพลงเป็นเธอนั้นในเวอร์ชันใหม่ๆอ่า
อ๋อ ในในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่ใช่
โหลูกคอร้อยชั้นอะ
แล้วแล้วเป็นไงพี่ชาย
ถูกต้อง
partner เรา
เขาเขา support เต็มที่ครับเขาบอกว่าเขาถามแล้วว่าเขาล็อกไว้ให้แล้วล็อกไว้ตั้งนานแล้วว่ายังไงเขาต้องมาวันนี้ให้ได้เหมือนกัน
จะมาเต้นให้เรา
ใช่ครับเป็น guest
เขาจะมาเต้นเนี่ยเหรอ
มามอบเค้ก ไม่ไม่กล้ากวนคิวเลยครับเพราะช่วงนี้เขาก็ต้องเตรียมงานของเขาเหมือนกันเขามีงานแฟนมีตต้นเดือนเหมือนกันครับแล้วก็ช่วงนี้ก็โหคิวพี่พีทก็อืมผมแน่นแล้วพี่พีทก็แน่นเหมือนกันต่างคนต่างแน่นครับเขาแทบไม่มีเวลาเลยเลยแบบไม่เป็นไรพี่พีทเกรงใจเหมือนกัน
แต่ก็ล็อกคิว
ล็อกคิวครับก็มาแสดงความยินดีใช่
พอพอเขารู้ว่าเราจะทำเป็นลูกทุ่งบอร์ดเวย์เขาเขามี feedback ยังไงบ้างพี่ปา
จริงๆเขาบอกว่าเขาเขารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนที่บ้าการทำงานเขาจะบอกอืม เชื่อใจเขาเต็มที่อยู่แล้วเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเวลาผมทำอะไรผมก็ผมก็แบบทำเวอร์ไว้อะไรอย่างเงี้ยก็บอกเต็มที่นะอะไรเดี๋ยวรอไปดูทีเดียวแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
และและในส่วน งานอื่นๆของพี่ฟอร์ดตอนนี้เป็นยังไงบ้างอัปเดตกันหน่อย
งานอื่นๆที่จริงครับต้นปีคิดว่าเรื่องที่สามครับของผมกับพี่พีทครับน่าจะได้จริงๆวันที่สี่เนี้ยงาน line up ก็น่าจะมีอัปเดตและอะไรอย่าง วี ที วี ครับแล้วก็วันที่ มกราประมาณคิดว่าน่าจะไม่เกินไม่เกินสิ้นเดือนมกราแล้วครับได้ดูแน่นอนถ้ามีอะไรผิดพลาดครับ เปิดเปิดศักราชเลยเรื่องใหม่ของฟอร์ดพีท
แฟนๆน่าจะลุ้นแล้วแหละว่าเอ้ยมันจะยังไงนะเรื่องนี้
โห เรื่องนี้นี่ Black Flag เลย ใช่ธงดำธงแดงนี่น้อยเกินไปแล้วให้ธงดำเลย
อืม สำหรับเราหรือทั้งคู่
ตัว พี่พีท
อุ้ยจริงเหรอ
อืม
ไม่เคยเห็นไหนฟอร์ดบอกว่าฟอร์ดจะเล่นตัว
อ่ะ
อืม
โอ้โหเรื่อง เรื่องนี้คิดว่าตัวละครที่พี่พีทเล่นน่ะ
ธงดำเนี่ย
หาข้อดีไม่ได้เลยอ่ะ
บาย
นอกจากหล่ออ่ะ
โอ้ย
คือ
ข้อดีไหม
เขาไม่มีข้อดีเลยอ่ะในตัวละครเนี่ยแบบโหทำไมเป็นคนที่จิตใจอำมหิตขนาดนี้อ่ะ
อันนี้ฟอร์ดพูดเรื่องจริงไปพี่เริ่ม
อันนี้พูดเรื่องจริงแบบโหทุกคนดูแล้วก็จะแบบ คนคนเรามันจะ
อ่ะแล้วถ้าพี่พีทธงธงดำนี่เราต้องฟอร์ดจะเป็นอะไร
โหในเรื่องผมกินแฟกเหมือนเดิมครับผมยังเป็นคนที่
อืม
ที่ บูชาความรักอยู่ดี
ข้างรักอีกแล้วเหรอ
ใช่แต่ก็ผิดหวัง
ฉันควรกลับกันมากเลยฉันไม่เชื่อฟอร์ดเชื่อตัวเอง
ถูกเรื่อง เชื่อผมผมอันนี้อันนี้พูดจริงนี่ไม่โกหกนี่ไม่โกหก
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาอาจจะมีตอนท้ายก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามไปถามพีทก็คือคำตอบสลับกัน
ตรงเดี๋ยววันที่สี่นี้ทุกคนน่าจะเห็น pilot pilot วันที่สี่นี้ที่งาน Line Up วี ที วี ครับ แบบ
อ๋อ
ที่สุดแบบ
หน้าอย่างพี่พีนี่เขาเล่นเป็นธงดำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย เรียกว่า สุดสุดๆเลยล่ะแบบ คือถ้าทุกคนดูไปเรื่อยๆทุกคนจะเห็นความแบบ ใส่ซื่อแต่เหมือน อะไรอะ ดอกกุหลาบแต่ว่ามีหนามแทบซ่อนอยู่ข้างในกำปุ๊บบาดเลยอะไรเงี้ยแบบ เศร้า
แต่เรื่องนี้ก็ต้องให้กำลังใจฟอร์ดสุดๆเนี้ยเหรอ
จริงผมอ่านบทเสร็จผมแบบ จะมองหน้าเขาติดไหมเนี่ย มันเลวร้ายมาก
แสดงว่าเรื่องนี้ต้องสนุกมากๆแน่ๆพี่อยากให้ถึงเดือนมกราแล้ว
อะ
เหมือนการละครอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวจะรอดูวันที่สี่เลยเตรียมใจรอ
จริงๆ ผมเป็นแบบนี้เลยอ่ะโดนขังอยู่ที่เกาะอ่ะ
เขาอาจมีที่มาที่ไปก็ได้
โดนหักที่เกาะ
เรื่องอะไรนะชื่ออะไรนะ
อ่ะเรื่อง
ลืมอีกแล้วเนี่ย
สวัสดี
สวรรค์เบี่ยงเลยแหละ
สวรรค์เบี่ยง
เหมือนโดนขังอยู่ที่เกาะโกรธแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่เลยอ่ะ
ฟอร์ดบอกอะไรนะธรรมชาติอ่ะ
อันนี้ในส่วนของซีรีส์แล้วงานเพลงของเราล่ะมีอะไรอัปเดตไหมพี่ฟอร์ด
ซีรีส์ครับ งานเพลงคิดว่าตอนตอนนี้ผมผม ชวนน้องคนหนึ่งมาทำเพลงด้วยกันอยู่เป็นเป็นศิลปินหญิงท่านหนึ่งครับที่ที่น่าจะเป็นที่รู้จักก็
อักษรย่อสิเอ๊ะ
<laughs> พูดย่อไปรู้เลยไม่ได้ไม่ได้
แต่
ชวนน้องมาทำเพลงอยู่ใช่แบบอยากได้
มาแล้ว
featuring กันตอนแรกก็เผื่อเป็น โอ เอส ที ได้หรือว่าอาจจะเป็นซิงเกิลสองอะไรครับเพราะว่าพออ่านบทซีรีส์แล้วรู้สึกว่าโอเคเลยโยนโจทย์ไปแล้วพี่อยากได้เพลงแบบนี้ฝากทำมาให้หน่อยน้องก็รับโจทย์ไปแล้วน้องทำมาให้ ใช่
น้องผู้หญิงคนหนึ่ง
ช้าๆซึ้งๆ
ผู้หญิงคนหนึ่งก็ผู้หญิงคนหนึ่งครับ
เป็นเพลงช้าช้าอกหักมีเดียมหรือ รักรัก
สำมอบไว้กับผู้ชาย Black Flag คนนั้น
เอ้
โอ้
ไอ้
ย
ย
ผู้ชายธงดำคนนั้นที่มันทำกับฉัน
ฉันเริ่มกลัวแล้วว่ามันจะรวมข้าวกัน
ผมดูไม่น่าเชื่อถือหรอ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อ่ะอ่ะอ่ะเชื่อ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 อ่ะเอาเป็นว่าเชื่อ
เชื่อเชื่อทุกคนเชื่อทุกคนเชื่อเออทุกคนเชื่อ
ใช่ใช่
อ่ะในส่วนของ แบรนด์เสื้อผ้าของเราบ้างปีนี้
จบ ครับผมก็
เราจะมีอะไรปิดท้ายปีหรือว่าจะเริ่มต้นปีใหม่ดี
ปิดปิดปีนี้ก็เป็นคอลเลคชันใหม่ครับต้อนรับงานวันเกิดด้วยก็เป็นเป็นคอลเลคชันที่ต้อนรับงานวันเกิดด้วยแล้วก็จริงๆปีหน้ามีหลายโปรเจกต์มากเมื่อวันวันนี้เพิ่งไปคุยเรื่อง location มาหลายงานครับกับกับทาง location กับทางห้างใช่ก็วางไว้หลาย plan เหมือนกันปีหน้าเริ่มมาแต่วาเลนไทน์เลยอะไรเงี้ยไล่มา ทุกไตรมาสก็น่าจะมีกันทุกไตรมาสเลยครับ ฝากด้วย
แฟนๆก็จะ มีอะไรให้เราติดตามตลอดทั้งปีแน่นอน
ใช่แล้วก็อย่างผมวางไว้เลยอย่างน้อยผมต้องไม่หายไปแหละอย่างน้อยต้องมีอีเวนต์แล้วก็เป็นอีเวนต์แบรนด์เราแล้วกันครับที่ได้เจอกัน
ก็จะได้ดูแฟชั่นโชว์โทฟี่อีกแล้วไหม
หรือเปล่าอาจจะใช่
โอเคงั้นสุดท้ายทิ้งท้ายฝากกดบัตรหน่อยยังไงก็ต้องมา ชุดติดดินหน้าติดแกรมกับฟอร์ดให้ได้นะ
สุดท้ายนี้นะครับทุกคนฝากทุกคนกดบัตรด้วยนะครับชุดติดดินหน้าติดแกรมนะครับอยากบอกว่าครั้งนี้เนี่ย ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเพราะมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นในทุกปีเช่นเดิมครับทุกคนก็กดได้แล้วครับทุกคนนะครับตอนนี้บัตรราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับทางเว็บ Kickstar นะครับแล้วก็บัตรราคา สามพันเก้าร้อย บาท หนึ่งพันเก้าร้อย บาทและ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็น live stream นะครับทาง Event Pop นะครับทุกคนก็กดได้แล้วนะครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับ จริงๆอยากให้ทุกคนมาดูผมเชื่อว่าทุกคนจะคุ้มค่าคุ้มราคากับราคาบัตรที่ทุกคนกดมาครับ แน่นอน รับประกันฟันธง
ขอคาถาขอคาถากดบัตรให้แฟนๆหน่อย
ไม่ต้องมีคาถาครับตอนนี้ มีอยู่ทุกคนกดได้เลยตอนนี้ <laughs> กดได้เลย แล้วทุกคนผมฝากทุกคนด้วยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะใครจะเก็บอินเสิร์ตเพิ่ม